สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าเด้อ โอ้ย สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน ซุหม่องซุบ่อน ปั่นข้าวรอบสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ของปี ลุ้นสิได้จักสอบพี่น้อง <coughs> โอ้ <coughs> มา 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 มาเอ้ย โอ้ เอา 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 พ่อนุ่นเอาไป โอ้ย มันจะพี่น้องเขาสอบเขา เป็นลาน สอบคิด ปั่นข้าวรอบสุดท้ายพี่น้องเอ้ย จักสิได้จักสอบ บ่ เกี่ยวตัวนั้นมันบ่แม่น เกี่ยวตัวดำดำๆ ย่านเหล็กนั่น ใครบ้างครับ ไปเบิ่งหมากข้าวด้วยเลย รอบสุดท้าย เอ้า <laughs> มาเด้อลูก มาเด้อ
ไป มันแล่นมาคนเดียวมัน
หยังหำ เห็นบ่ นั่น
มา
ใครในงานบ่หลายเนาะสู เออ งานเฮามันบ่อันนั้นเท่าใด มันก็เร่งคือช่วงนั้น จักสอบอยู่ เอาไปเบิ่งหมากข้าวเด้อ จักสอบนับฮู้จักแล้ว
ตาย ตาย ตาย
<laughs> ตายอย่างเดียววะ หึ โอ้ย โอ้ย ว้าย ว้าย
สอง สอง อันนี้ก็สี่ อันนี้ก็สาม
ได้จักสอบ แล้วก็ได้ 14 สอบ เจองานหนัก ลูกบี้แตก คันมีเครื่องมือยังพอว่าเนาะ เฮาหมุนตืดตืดเอาโลด เฮามีแต่มือเฮาเองเด้อบาดนี้ น้องเด้อครับ ฮีดสิบให้น้องแน่ลูก เตื้อยแต่แสะอยู่นะ เด้ คนงานเฮา เออ เออ หัวแตกซะเด้ออันเนี้ย เอาจัดการบ่ <laughs> ฮูดสิบให้น้องแน่ ตาย ตาย มีแต่ตายอย่างเดียว พออยู่ เช็ด เช็ด ดึงลงเน็ตตี้ เห็นว่าหืดสิบก็ดี ลูกบี้แตก ปลดสายพาน ตาย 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 ดึงเสื้อน้องนะลงลูก <laughs> เออ อ๋อ อันนี้คนงานเฮา ຂ້ອຍວ່າເອົາໄປປັ່ນພີ້ ມາປັ່ນທາງພີ້ ຊັ້ນລະຍະປັ່ນທາງພຸ້ນມັນເຕັມຮ້ານເລີຍ. ມັນແມ່ນລູກບີໂຕເກົ່ານະບໍ່?
ເອີ ຂ້າງໃນ
ນ່ະ. ຄາຍລູກ ຄາຍ.
ໄປ ບໍ່ແລ້ວ ຊອບໄປຫາຊີວິດເລີຍ.
ນະ ຕຶກແຮນະນີ້.
ໄປຢູ່ໄປ.
ບໍ່ແຕ່ຊວນ <laughs> ນ້ອງລົ້ມນະ. <laughs> ເພິ່ນຜູ້ນ້ອຍກວ່າໝູ່ນະ ອັນນະຈູ ຜູ້ນ້ອຍກວ່າໝູ່ນະ ພຸ້ນ ໄປ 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 ພຸ້ນ ຈິງແໜ່ງ ຈິງແໜ່ງໄປແລ້ວພຸ້ນ. <laughs> ໂອ້ຍ ເອົາ ແນມນະເຂົາອີກໄດ້ <laughs> ໄປຈັກໄປ ມາເອີຍ ເຈົ້າວ່າຊິໄດ້ໄປຫາຊ່າງບໍ່ຈັກ. ໃຄແນ່ແຕ່ບໍ່ເປັນຫ້ອງ ໄປອັນນັ້ນລູກຄ້າ. ກອງເຂົ້າເຮົາ ຈັກຊິໄດ້ຈັກສອບແລ້ວພຸ້ນ ເຂົ້າຂາວ ເຂົ້າກໍບໍ່ງາມເທົ່າໃດດອກ ຫາກກອງຍາວ ເພາະວ່າອັນນີ້ກໍເຂົ້າຂາວ ອັນນີ້ເຂົ້າແດງ ເຂົ້າຂາວ ມັນສະສົມເນາະ ມັນບໍ່ໄດ້ນະ. ມັນສະສົມແລ້ວມັນບໍ່ໄດ້ປັ່ນຫຼາຍມື້ ນາເຄິ່ງທົ່ງ ກໍບໍ່ໄດ້ເຄິ່ງ ກໍກາຍເຄິ່ງ ກາຍເຄິ່ງວ່າຊັ້ນນະ. ຈັກຊິເປັນແນວໃດຕໍ່ໄປ ມາລຸ້ນກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິໄດ້ຈັກສອບ. ຄລິບນີ້ເຮົາກໍຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມພີ່ນ້ອງ. ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ເດີ້.